เราจะมาทำแผ่นแป้งซัมบูซ่ากันนะคะทุกคน เริ่มแรกก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปก่อนค่ะ อ่า แล้วเราก็ใส่ด้วยแป้งโฮลวีตอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแป้งนะคะ
ใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วย
ใส่เกลือลงไป คนๆๆให้เข้ากัน
ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราทำเบิ้ลสูตรค่ะ ใส่น้ำลงไปสักหนึ่งส่วนสามของน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำมันลงไปบนน้ำนั่นเลยค่ะ แล้วก็กวนกวนกวน
น้ำอย่าใส่ลงไปหมดนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละล็อตแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ขนาดของเรายังไม่ได้เหมือนกันทุกรอบเลยค่ะ คนๆๆให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าถ้าแป้งแข็งเกินไปก็เติมน้ำ หรือว่าถ้าพอดีแล้วก็นวดนวดนวดให้เขาเนียนหน่อย
แล้วก็รวบให้เป็นก้อนโด
ห่อพลาสติกหรือว่าเอาพลาสติกคลุมทิ้งไว้ค่ะ สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาแบ่งเป็นก้อน ก้อนละประมาณสักหกสิบกรัม
แล้วค่อยปั้นปั้นครึ่งครึ่งให้เป็นก้อนดีๆ แล้วก็ค่อยพักแป้งต่ออีกรอบนึงค่ะ พอได้เวลาแล้วเราก็มาเตรียมรีดแป้งกันเลยค่ะ
มารีดแป้งให้เป็นแผ่นบางค่ะบางไม่ต้องมากนะคะ
บาง
ประมาณสักครึ่งกระเบียดนิ้วเลยแหละค่ะ
รีดแล้วก็เอาวางเรียงๆกันไว้ก่อนนะคะ
ถ้าจะวางซ้อนกันนี้ก็ต้องแตะแป้งนวลนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกันจะเสียดายค่ะ ส่วนของเรานี่เราก็เอาวางซ้อนกันค่ะ ต้องแปะแตะแป้งนวลก่อนถึงจะเอาไปซ้อนกันได้ค่ะ
ส่วนแป้งนวลที่ใช้ก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นั่นแหละค่ะ ง่ายดีส่วนเพื่อนๆถ้าชอบแบบขาวๆ
ส่วน
ก็ไม่ต้องใส่แป้งโฮลวีตก็ได้นะคะ
แล้วระหว่างที่ทำแป้งอยู่นี่ก็มีช่างแอร์มา เขาจะมาเช็คแอร์ที่บ้าน ชายน้อยก็จะหาผ้ามาให้แม่คลุม
ค่ะ
แม่บอกว่าแม่อยู่ในครัว เอ่อ จะคลุมทำไม บอกไม่ได้ต้องคลุมแม่ อ่า พอเอาผ้าให้แม่เสร็จแล้วก็ยังกลับมาเช็คอีกว่าแม่คลุมดีหรือไม่ <laughs> ใจ ใจจริงอยากจะให้แม่ปิดหน้าด้วย แต่แม่ แม่ แม่บอกว่าแม่จะทำงาน แม่ไม่หันไปดูหรอก
ยังกลับมาเช็คอีกนะว่าแม่คุมดีหรือยัง ก่อนจะออกไปก็ปิดประตูใส่แม่อีก
มาพีคตอนท้ายตอนที่ช่างเขาจะกลับบ้าน หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนฉันได้กินซุปของแม่เธอ อร่อยมากทุกวันนี้ยังไม่ลืมเขาบอก เอ่อ หมายถึงว่าเมื่อก่อนนี้ก่อนโควิดที่มัสยิดเขาจะให้นำอาหารไปบริจาคที่มัสยิด แต่เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้ว
หมายถึงเดือนบวชของทุกๆปีเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ
คนงานเขาก็เลยไม่ได้กินกันนี่แหละค่ะ บางคนที่เขาเคยได้กินก็ยังคิดถึงกันอยู่ ก็ยังดีนะ เออ ยังมีคนคิดถึงอยู่ แล้วก็มาพูดถึงแผ่นแป้งของเราค่ะ เมื่อรีดหมดแล้ว เอ่อ เรียงเรียงกันหมดแล้ว แล้วทีนี้เราก็เอามาวางซ้อนกันค่ะ เอ่อ เป็นเซต เซตละ ห้าแผ่นถึงหกแผ่น อย่าให้เกินหกแผ่น เดี๋ยวจะหนาเกินไป
จะซ้อนกันเยอะๆก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะบังคับยากเวลาที่เรารีดก่อนที่เราจะเอาไปจี่ แต่การซ้อนกันระหว่างแผ่นก็มีการทาน้ำมันแล้วก็โรยแป้งนวลด้วยค่ะ เพื่อกันไม่ให้เขาติดกัน ส่วนแป้งนวลที่เราใช้ทาระหว่างแผ่นนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ผสมกับแป้งข้าวโพดส่วนหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาแป้งของเราไปรีดค่ะ รีดขยายให้เป็นบางให้ได้มากที่สุด อันนี้มีก้อนหนึ่งมีหกแผ่น เราก็เอาไปรีดค่ะ ระหว่างที่รีดนั้นเราก็มีกระทะตั้งไฟไว้รอแล้วนะคะ รอที่จะจี่แป้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ รีดได้แล้วก็นำเอาไปวางไว้บนกระทะเลยนั่นค่ะ กระทะแบนที่เขาไว้สำหรับทอดโรตี มัตตบะอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ส่วนคนอาหรับเขาใช้กระทะนี้ไว้ทำพวกแพนเค้กก็กลับไปกลับมาให้ให้เขาสุกทั่วนั่นแหละค่ะ ก็ลองลอกดูเป็นแผ่นๆก็ลอกได้ค่ะพอลอกได้ก็แสดงว่าสุกแล้ว
แล้วเราก็เอาไปเตรียมตัดค่ะ แต่ก่อนจะตัดเราก็แยกแผ่นใหญ่แผ่นเล็กก่อนนะคะ จะได้ตัดออกมาโดยไม่เสียเวลาค่ะ เพราะว่าบางแผ่นเขาก็ขยายเต็มที่เหมือนกัน บางแผ่นก็ไม่ยอมขยาย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เพราะมันเป็นของแฮนด์เมดไม่ได้เหมือนใช้เครื่อง ถ้าใช้เครื่องนี่มันหนีบออกมาเท่ากันหมด อันนี้ก็เราใช้มือทำอะเนาะ พอแยกเป็นแผ่นๆแล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าแผ่นแป้งของเราก็บางพอสมควร แล้วก็เอามารวมกันพอเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดที่ค่อนข้างจะคมหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่ยังทำครั้งแรกก็ควรจะหาไม้บรรทัดมาวัดซะหน่อยก็จะดีนะคะ ไม่ต้องทำเหมือนเราเป๊ะหรอกค่ะ เพราะเราเราทำบ่อยแล้วก็กะกะเอาได้
แผ่นนี้ก็กว้างประมาณสองนิ้วครึ่งนี่แหละค่ะ สองนิ้วกระเบียดหรือสองนิ้วครึ่งได้ค่ะ แผ่นใหญ่ๆนี่เราตัดได้เป็นสี่ชิ้นนะคะ แผ่นเล็กเราก็จะตัดเป็นสามชิ้นค่ะ ก็จะพอดีเลย และหัวท้ายเราก็จะตัดทะแยงไปทางเดียวกันค่ะ เพราะว่าเวลาห่อแล้วมันจะได้ออกมาพอดีเลย นี่เลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปเตรียมห่อค่ะ ไส้นั้นก็แล้วแต่นะคะ จะใช้ไส้อะไรสำหรับบ้านเรา คุณสามีกับคุณลูกชายเขากินไส้ไส้ไก่ไส้เนื้อค่ะ ส่วนเราเรากินไส้ที่มันจืดๆอ่ะไส้เค็มเราก็กินค่ะ แต่ว่ากินไม่มาก ไส้จืดที่เราพูดถึงนี่ก็หมายถึงว่ามันฝรั่งต้มเราเอาไปขูดๆ จะใส่ครีมชีสหรือครีมสด หรือใส่เชดดาร์ชีสหรือใส่มอสซาเรลล่าอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะสรรหามาใส่ จะใส่ด้วยไส้กรอกอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนดูกันจบคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ที่ดู ค่ะ